การทำก๋วยจั๊บน้ำข้นเครื่องในขั้นตอนหลัก
ครับ
จะต้องผ่านทั้งการต้มและการเคี่ยวเพื่อให้เครื่องในเปื่อยนุ่ม
ยึดหม้อกูซะมั่ง
วันนี้เราจึงเตรียมอุปกรณ์ระดับมืออาชีพนั่นก็คือ
คือ
เตาอั้งโล่
ก็เตาอั้งโล่ปกติ มันพิเศษยังไงวะ
แต่ ฟืนอยู่ไหน
เอ้า
คุณพระคุณเจ้า
ไม่มี
เอ้า
ฟืนอยู่ไหน ทีมงานขอฟืนและถ่านด้วยครับ
ไม่นะ
อะไรอ่ะ
สายอะไรวะทีมงานถือเชือกมา
โอ้ยาวเบื้อยเลย
มันจะไปสุดตรงไหนเนี่ย
มันคืออะไร
ฟืนนี้อยู่ห่างจากสตูดิโอ
โอ้
ฟืนอยู่ข้างนอกเหรอ
เป็นระยะทางห้ากิโล คุณจึงต้องสาวฟืนคุณต้องสาวมาเรื่อยๆเรื่อยๆและเรื่อยๆ
โอ้โหเน้นดู
ห่างไปเท่าไหร่นะ
ห้ากิโล
โอ้โหบันเทิงสาวเพื่อที่จะได้ฟืน
สาวฟืนกว่าจะก่อเตาติดกว่าน้ำจะเดือดกว่าจะต้มไส้หมดเวลาพอดีครับ
อย่าเพิ่งอึ้งกันสิคะทุกคน
ช็อกอยู่
ถ้าคุณได้รับชุดนี้ไป station ของคุณจะถูกตัดแก๊สและเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหมดถ้าพร้อมแล้วเริ่ม bid ค่ะ
หกเหรียญครับ
มึงไม่ให้โอกาสกูเล่นมึงเลยไงบอล บอลเปิดมาหกปุ๊บคนไม่มีตังค์ส่งเสียงไม่ได้
พี่บอลหกเหรียญไม่ให้พี่จำลองได้สู้เลยแต่เชฟอาร์กับแคบหมูยังสู้ได้อยู่
เทหมดหน้าตักคิดว่าไม่น่าจะมีใครสู้แน่
พี่บอลหกเหรียญครั้งที่หนึ่ง
บอล
หกเหรียญครั้งที่สอง
ไม่มีใครสู้แล้วหรอครับ
พี่บอลหกเหรียญครั้งที่สามค่ะ คุณได้ประมูลชุดนี้ไป
กินตุ๊กตาก็หมดวันแล้วไม่ต้องกูมาสาวฟืนหรอกเชื่อกูเถอะ
โอ้โหห้ากิโลนะพี่บอล อันนี้ฝึกตุ๊กตา
ไม่ว่างไม่ว่าง
เอ้ยเชฟอาฝึกสาวเลยนี่นี่นี่
นายลองให้ทุกคนลองฝึกสาวดูครับ
โอ๊ยไม่มีแรง
พี่อาลองดูลองดูพี่ลอง
ดูลองดูก่อนนะครับ
อันนี้อันนี้ลอง
ให้พี่อาครับผม
ใช่
เอาไปสาวได้สาวเอา
เชฟอาได้ชุดเตาอั้งโล่แต่ต้องสาวฟืนด้วยเชือกฟางระยะทางห้ากิโลทีมงานคะตัดไฟตัดแก๊สที่ station เชฟอาได้เลยค่ะ
คิดว่าพี่บอลให้ผมอยู่แล้วแหละมันเป็นสิ่งที่ต้องใช้แรงไงเราก็เลยซ้อมวงสาวครับ
Heliconia H Group.